สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับช่องwahwah ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หวาด้วยนะคะ วันนี้เราจะไปที่ไหนกันมาติดตามรับชมแล้วก็รับฟังไปพร้อมๆกันนะคะ หากพูดถึงประเทศในตะวันออกกลางอย่างตุรกี คนส่วนใหญ่ก็มักจะนึกถึงเทศกาลบอลลูนที่มีชื่อเสียงอย่างมากในเมืองคัปปาโดเกียใช่ไหมคะ แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าในเมืองคัปปาโดเกียเนี่ย มีเมืองใต้ดินซ่อนอยู่ถึง สิบห้า แห่งด้วยเช่นกัน ในยุค ห้าจี ที่โลกก้าวล้ำไปไกล แต่ที่คัปปาโดเกียดินแดนทางตอนกลางของตุรกี กลับยังมีคนอาศัยอยู่ใต้ดินหรืออยู่ในบ้านถ้ำทั่วบริเวณทั้งหมด แต่ก็อย่าได้เข้าใจกันไปว่าพวกเขาล้าหลังนะคะ หรือว่าไม่พัฒนาตามโลกนะ ก็เพราะว่านี่คือวิถีของพวกเขาที่ปฏิบัติกันสืบต่อเนื่องกันมานานนับพันปีนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ จากนี้เราไปทำความรู้จักกับเมืองคัปปาโดเกียกันนะคะ เมืองคัปปาโดเกียเป็นบริเวณที่อยู่ระหว่างทะเลดำกับภูเขาเทารุส มีความสำคัญมาแต่โบราณกาลเพราะเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสายไหม เส้นทางค้าขายแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่ทอดยาวจากตุรกีไปจนถึงประเทศจีน เป็นพื้นที่พิเศษที่เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟเมื่อประมาณ สาม ล้านปีมาแล้วทำให้ลาวาที่พ่นออกมาและเถ้าถ่านจำนวนมหาศาลกระจายไปทั่วบริเวณทับถมเป็นแผ่นดินชั้นใหม่เกิดขึ้นมาค่ะจากนั้นกระแสน้ำลมฝนแดดและหิมะ ได้ร่วมด้วยช่วยกันกัดเซาะเกาะกินแผ่นดินภูเขาไฟไปเรื่อยๆนับแสนนับล้านปี จนเกิดเป็นภูมิประเทศหลากหลายแปลกตาน่าพิศวง ที่เต็มไปด้วยหินรูปแท่งกลวยคว่ำกระโจมโดมและอีกสารพัดรูปทรง ดูประหนึ่งเหมือนดินแดนในเทพนิยาย จนชนเผ่าพื้นเมืองเรียกขานกันว่าปล่องไฟนางฟ้า โดยชื่อคัปปาโดเกียเป็นชื่อเก่าแก่ในภาษาฮิตไตนะคะ ซึ่งเป็นชนเผ่ารุ่นแรกที่อาศัยอยู่ในบริเวณแถบนี้ แปลว่าดินแดนแห่งม้าพันธุ์ดี และในปัจจุบันนี้ก็ยังเลี้ยงม้ากันอยู่ในบริเวณนี้นะคะ ทั้งนี้เองทางองค์การยูเนสโกก็ได้ขึ้นทะเบียนเมืองใต้ดินแห่งคัปปาโดเกีย เป็นสถานที่มรดกโลกไปแล้ว เมืองใต้ดินที่คัปปาโดเกียถือเป็นเมืองใต้ดินโบราณที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้นะคะ เพราะที่เมืองใต้ดินแห่งนี้ขุดลึกลงไปถึง สิบ ชั้นประมาณ เก้าสิบ เมตร และภายในเมืองใต้ดินแห่งนี้ยังแบ่งซอยเป็นห้องย่อย เฉพาะที่เมืองคัปปาโดเกียมีเมืองใต้ดินมากกว่า สิบห้า แห่ง และถ้ารวมทั้งเมืองอื่นๆด้วยแล้วก็ก็เกือบ สองร้อย แห่งเลยทีเดียวนะคะ โดยเมืองใต้ดินต่างๆนะคะ ก็ยังมีการขุดเชื่อมโยงกันระหว่างแต่ละเมืองอีกด้วย ซึ่งภายในเมืองใต้ดินมีครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องน้ำ ห้องอาหาร ห้องประชุม คอกสัตว์ โบสถ์ บ่อน้ำ บางห้องเป็นห้องโถงกว้างว่ากันว่าสามารถจุคนได้มากกว่า สามหมื่น คนเลยทีเดียว ทั้งนี้ก็ยังมีโรงเรียนในเมืองใต้ดินอีกด้วย เมืองใต้ดินโบราณแห่งนี้สร้างมากว่า ห้าพัน ปีก่อนคริสตกาลในยุคฮิตไต โดยเหตุผลในการสร้างก็เพื่อการศึกสงครามของชาวคัปปาโดเกียในอดีต โดยชาวตะวันออกที่ต้องการเข้ามายึดครองดินแดนแห่งนี้ก็เพื่อผลประโยชน์ทางการค้า รวมทั้งต้องการที่จะหยุดยั้งการเผยแพร่ศาสนาคริสต์ในดินแดนแถบนี้ เมื่อเกิดสงครามผู้คนก็จะหลบไปอยู่ในเมืองใต้ดินนั่นเองค่ะ และที่พลาดไม่ได้เลยสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาที่คัปปาโดเกียนั่นก็คือ นครใต้ดินไคมัคลี เมืองใต้ดินโบราณแห่งนี้ได้ถูกค้นพบโดยความบังเอิญ จากการทุบผนังบ้านเพื่อต่อเติมบ้านในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และจากการสำรวจได้พบว่าไม่น่าเชื่อว่าเมืองแห่งนี้ได้สร้างมานานกว่า ห้าพัน ปี ซึ่งเมืองใต้ดินไคมัคลีได้มีการขุดเจาะลึกลงไปในดินถึง สิบ กว่าชั้น โดยประมาณ แปดสิบ กว่าเมตร โดยจุดประสงค์ในการสร้างเมืองใต้ดินก็เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยและหลบภัยจากการรุกรานจากภายนอก ในช่วงยามศึกสงครามของชาวเมืองคัปปาโดเกียในอดีต ในช่วงราวศตวรรษที่หนึ่งก่อนคริสตกาล ชาวคัปปาโดเกียตกอยู่ใต้อิทธิพลของอาณาจักรโรมัน ทำให้มีความเชื่อถือและเคารพบูชาในรูปเทพเจ้าโรมัน หลังจากนั้นก็ได้มีการเข้ามาของคริสตศาสนา ชาวบ้านบางส่วนเปลี่ยนไปนับถือศาสนาคริสต์ นำมาซึ่งความไม่พอใจแก่ชนชั้นปกครองของชาวโรมัน จึงมีการออกคำสั่งให้กวาดล้างผู้นับถือศาสนาคริสต์ให้หมด ดังนั้นพวกเขาจึงหลบซ่อนโดยการขุดเจาะสกัดหินลงไปเป็นอุโมงค์และเป็นนครใต้ดินไคมัคลี ยิ่งเมื่อมีการรุกรานมากขึ้น พวกเขาก็ยิ่งขุดลึกลงไปโดยมีการคาดการณ์ว่ามีผู้คนอาศัยอยู่ในเมืองใต้ดินแห่งนี้อยู่มากกว่า หนึ่งหมื่น คน ในห้องต่างๆลงไปมากกว่า สิบ ชั้น โดยห้องชั้นล่างของนครแห่งนี้มีความลึกถึง แปดสิบห้า เมตร เชื่อมต่อกันกับอุโมงค์แคบๆมากกว่า หนึ่งร้อย อุโมงค์ มีช่องระบายอากาศเหมาะสมทำให้ระบายอากาศได้ดี และมีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ราวๆ สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียส หน้าร้อนจึงเย็นสบายแม้หน้าหนาวก็ยังอบอุ่น ซึ่งในบางครั้งผู้คนในนครใต้ดินแห่งนี้ก็ใช้เวลาว่างไปกับการทำไวน์จากองุ่นและเบียร์จากข้าวบาเล่อีกด้วยหลังจากคริสตศตวรรษที่ ห้าถึงหก ชาวโรมันได้ยอมรับการเข้ามาของศาสนาคริสต์ พวกเขาจึงมีการสร้างโบสถ์มากขึ้น และมีการตกแต่งด้วยภาพเขียนสีอย่างสวยงามเรื่อยมา จนกระทั่งอาณาจักรออสโตมันเติบโตขึ้น ดินแดนได้ถูกเปลี่ยนถ่ายผู้ปกครองอีกครั้ง พลเมืองที่เข้ามาใหม่นั้นนับถือศาสนาอิสลาม โบสถ์คริสต์จึงถูกลดความสำคัญลงไป อย่างไรก็ดีพื้นที่แห่งนี้ก็ยังเป็นเมืองสำคัญด้วยเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสายไหม จึงมีการค้าขายและการสร้างคาราวานซาราย หรือที่พำนักของกองคาราวาน แสดงให้เห็นว่าบริเวณนี้เคยเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองแห่งหนึ่ง ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวมากมายผลัดกันเข้าไปเยี่ยมชมความสวยงามตามธรรมชาติของเมืองอยู่เสมอ รวมถึงมีการขึ้นไปชมวิวมุมสูงด้วยบอลลูนกันเป็นประจำค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางไปเที่ยวนะคะ สามารถเดินทางได้ทั้งทางเครื่องบินหรือรถโดยสารประจำทาง ซึ่งถ้าทางเครื่องบินก็สามารถนั่งเครื่องบินจากอิสตันบูลไปที่เนฟเซีย โดยมีระยะทางประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร จากการเดินทางโดยรถยนต์จะใช้เวลาประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมง หากนักท่องเที่ยวไม่ได้มีความประสงค์ที่จะเช่ารถขับเพื่อแวะเที่ยวชมที่ต่างๆ ระหว่างทาง การเดินทางโดยเครื่องบินซึ่งใช้เวลาเพียง หนึ่งชั่วโมง สิบ นาที จึงเป็นทางเลือกที่สะดวกและประหยัดเวลาไปได้มากค่ะ ซึ่งเวลาเปิดปิดนะคะ ก็คือช่วงฤดูร้อนนครใต้ดินเปิดให้เข้าชมระหว่างเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ในช่วงฤดูหนาวเปิดให้เข้าชมระหว่าง แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณแหล่งที่มาจาก Class Dump สำรวจโลก Elite Holiday Thailand ปาลันลา WordPress แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ